สวัสดีค่ะพี่อี้นะคะ วันนี้จะมาพูดถึงข้อดีและข้อเสียของนักเรียนที่อยากจะไปเรียนวุฒิ GED นะคะ ซึ่งวุฒิ GED เนี่ยก็เป็นวุฒิที่ ตอนนี้นักเรียนไทยเนี่ยค่อนข้างที่จะนิยมมากๆนะคะ ก็คือเป็นวุฒิการจบเทียบเท่าม.6 ของประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ ซึ่งพี่ก็เห็นว่าตอนนี้เนี่ยนักเรียนไทยส่วนใหญ่นะคะ ก็เริ่มที่จะคิดว่าเออเรียน GED ดีไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่พี่ก็อยากจะให้นักเรียนทุกคนรู้ก่อนที่เราจะตัดสินใจนะคะ รู้ข้อดีและข้อเสียของวุฒิ GED ค่ะ เราจะได้รู้ว่าถ้าเราเรียน GED แล้วเนี่ยเราจะเจออะไรบ้างนะคะ มาเริ่มจากข้อดีก่อนนะคะ ความจริงแล้วเนี่ยข้อดีของ GED ก็มีค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ GED ความจริงนะคะเขาสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะให้นักเรียนในสหรัฐอเมริกาค่ะ ที่ไม่สามารถเรียนมปลายปกติได้เนี่ยเรียน GED แล้วก็เทียบเท่าเป็นม.6 แล้วก็สามารถเข้ามหาวิทยาลัยได้เลยนะคะ อันนี้ก็เหมาะสำหรับคนที่อาจจะไม่อยากเรียนมปลายทั้งหมดหลายปีเลยนะคะ แล้วก็อยากจะสอบเทียบเท่าแล้วก็เข้ามหาวิทยาลัยเลย ก็ที่จะสามารถแบบช่วยประหยัดเวลาได้ค่อนข้างที่จะเยอะค่ะ แล้วก็ วิชาที่เราสอบนะคะ ก็มีไม่เยอะเท่ากับเรียนในตอนมปลายนะคะ เพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องเรียนน้อยลงนะคะ แต่ก็อาจจะเรียนลึกขึ้นนะคะสำหรับน้องๆที่จะเรียน GED ค่ะ ค่าสอบของ GED นะคะ ก็ไม่แพงด้วยค่ะ แล้วก็สามารถสอบออนไลน์ได้ด้วยนะคะ ส่วนข้อเสียนะคะ ก็อาจจะมีข้อเสียบางอย่างที่นักเรียนหลายคนไม่รู้นะคะ อย่างเช่น มหาวิทยาลัยบางแห่งค่ะ ถ้าเป็น top top เลยของต่างประเทศนะคะ บางที่เขาจะไม่ยอมรับ GED นะคะ ก็คือเราไม่สามารถสมัครสอบหรือสมัครเรียนเข้ามหาวิทยาลัย top ranking ได้โดยที่จะต้องใช้คะแนน GED อย่างเดียวนะคะ อีกอย่างนะคะก็คือความจริงแล้วเนี่ยมปลายอะค่ะมันมี น้องจะได้ประสบการณ์มากกว่าแค่ใบจบมปลายกับทรานสคริปต์นะคะ คือความจริงแล้วเนี่ยการใช้ชีวิตในสังคมในมปลายเนี่ยก็จะเป็นช่วงระยะเวลาหนึ่งที่จะสามารถทำให้เราเติบโตในแบบความเป็นมนุษย์ หรือว่าความเป็นคนสมรรถนะอื่นๆนะคะ ที่เราได้กลับมานะคะ ไม่ใช่แค่ว่าได้ใบจบอย่างเดียวนะคะ แล้วก็จะช่วยให้เราเนี่ยมีความพร้อมในการที่จะไปปรับตัวในมหาวิทยาลัยมากยิ่งขึ้นค่ะ นอกจากนั้นนะคะมหาวิทยาลัยบางแห่งนะคะ ถ้ารู้ว่าเราเป็นเด็ก GED ค่ะ เขาอาจจะไม่รับเราเข้าเป็นปริญญาโทเลยก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะน้องๆที่รู้แล้วว่าอยากจะสมัครเข้ามหาวิทยาลัยไหนนะคะ ต้องเช็คดูดีๆนะคะ ว่ามหาวิทยาลัยที่อยากจะเข้าเนี่ยเขารับ GED หรือเปล่านะคะ อันนี้สำคัญมากๆค่ะ ไม่ใช่ว่าพี่ไม่อยากให้เราแบบมาเสียใจทีหลังว่าเออทำไมตอนนั้นเราไม่รู้แล้วเราไปสอบ GED มาเนี่ยเราเข้ามหาวิทยาลัยไม่ได้เลย อีกทางเลือกหนึ่งนะคะที่น่าสนใจก็คืออาจจะไปสอบ IGCSE แล้วก็ A Level นะคะ ซึ่ง IGCSE และ A Level นะคะ ก็เป็นสิ่งที่สามารถเทียบเท่าม.6 ได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ส่วนใหญ่แล้วมหาวิทยาลัยทุกที่เขายอมรับค่ะ อย่าลืมคอมเมนต์มาถามข้างล่างได้นะคะ ถ้ามีคำถามอะไรเกี่ยวกับการศึกษานะคะ แล้วก็กดลิงก์หน้าโปรไฟล์พี่ได้นะคะ ถ้าอยากจะมาคุยกันค่ะ หรือว่าถ้ามีคำถามอะไรก็คุยกันรอบหน้านะคะ แล้วเจอกันรอบหน้าค่ะ บ๊ายบาย